น้อยหน่าเพชรปากช่องค่ะ ใกล้สุกแล้วนะคะน้อยหน่าเพชรปากช่องลูกใหญ่มาก นะคะ นี่ต้นนี้มีอยู่2ลูกอะค่ะนี่กับ ต้นนี้มี2ลูกนี่ค่ะลูกเล็ก เนี่ยเพิ่งนี้เพิ่งเป็นอันนี้เป็นนานแล้ว ลูกใหญ่มากจริงๆนะคะเนี่ย โตมาก แล้วก็ น้อยหน่าสับปะรดค่ะ เหลืออย่างละลูกต้นละลูกแล้วค่ะ ที่เหลือก็หมดแล้ว เหลือเท่านี้ อันนี้คือปลูกแบบธรรมชาติค่ะไม่ฉีดยาเพี้ยเต็มเลย ดูค่ะ นี่ต้นโต <laughs> เดี๋ยวจะเก็บไปบ่มแล้วค่ะ นี่นะคะนี่คือเก็บมาเมื่อกี้นะคะ นี่คือน้อยหน่าสับปะรดนะคะ ลูกสุดท้ายของต้นแล้วลูกใหญ่นะคะ เนี่ย ปลูกแบบธรรมชาติค่ะ เพียเต็มเลยนะคะไม่ได้ฉีดยาค่ะส่วนอันนี้ก็คือเพชร น้อยหน่าเพชรปากช่องนะคะ ซื้อต้นมาก็ปีกว่าค่ะซื้อมาจากพี่ๆใน Facebook อะค่ะ ในเฟซบุ๊ก ทดลองปลูกอะค่ะ มันติดอยู่2ผลนอกนั้นมันก็ร่วงอะค่ะเพิ่งเป็นปีแรกนะคะ นี่ค่ะแต่ยังไม่เคยชิมรสชาติเดี๋ยวจะลองเอาไปบ่มดู เดี๋ยวจะมาชิมดูว่ารสชาติเป็นไงแล้วก็พุทราค่ะ พุทราก็พอได้กินนะคะอันนี้คือเป็นสวนหน้าบ้านทั้งหมดเลยคือปลูกทดลองปลูกอะค่ะทดลองปลูกไว้กินนะคะไม่ได้ขายนะคะอันนี้คือทดลองปลูกไว้ทานที่บ้าน อยู่ที่สวนหน้าบ้านนะคะสวนเล็กๆนะคะ แต่นี้ถ้าสุกแล้วแล้วจะมา รีวิวให้ดูว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะคะน้อยหน่าเพชรปากช่อง อันนี้ยังไม่เคยชิมค่ะส่วนน้อยหน่าสับปะรดนี่ชิมไปหลายลูกแล้วค่ะ อร่อยค่ะน้อยหน่าสับปะรด นี่นะคะก็พอได้กินนะคะสวนเล็กๆที่หน้าบ้านนะคะ